สำนักงานเกษตรอำเภอเกาะ,กะลันตาผลการดำเนินงานประจำเดือนมิถุนายน2565ตามระบบส่งเสริมการเกษตร TNV System ร่วมประชุมเกษตรอำเภอประจำเดือนพฤษภาคม2565เพื่อหาหรือข้อราชการติดตามผลการดำเนินงานเร่งรัดการใช้ใจ่ายงบประมาณให้เป็นไปตามเป้าหมาย ร่วมสัมมนาจเจ้าหน้าที่อารักขาพืชเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาสจชร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการอำเภอกาลันตาครั้งที่3 2 5ทับ25-65เพื่อรับฟังนโยบายการทำงานของส่วนราชการในพื้นที่กาลันตาประชุมสำนักงานประจำเดือนมิถุนายน2565เพื่อวางแผนการดำเนินงานโครงการตามภรรกิจของกรมส,ส่งเสริมการเกษตร ร่วมอบรเมเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับอำเภอครั้งที่2 2ทับ2 5กิจกรรมเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการด้านการเกษตรและสหกรณ์ร่วมต้อนรับองค์คมนตรีติดตามการดำเนินง,งานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริโครงการศริลปาชีพทุ่งทะเลร่วมโครงการจังหวัดเคลื่อนที่อำเภกอกาลันตา ร่วมงานประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการสร้างอัตลักษณ์ผลไม้ไทยปี2565ในรูปแบบ New Normal ร่วมต้อนรับนายพุทธิพงศ์ศิริมาตรผู้ว่าราชการจังหวัดกระบีเยี่ยมสวนทุเรียนพื้นเมืองจังหวัดกระบีที่ได้รางวัลชนะเลิศทุเรียนพื้นเมืองเนื้อสีขาวของนายสมปองตานีต้อนรับนายชำนาญนุ่นดำเกษตรจังหวัดกรบีและเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรจังหวัดกรบีเยี่ยมสวนทุเรียนพื้นเมืองจังหวัดกรบี จัดประชุมติดตามคาดคะเนสถานการณ์ไม้ผลระดับอำเภอครั้งที่3เพื่อติดตามสถานการณ์ผลไม้ในพื้นที่อำเภอกอลันตาจัดกระบวนการเรียนรู้แก่เกษตรกรเพื่อพัฒนาและยกระดับคุณภาพสจชโครงการศูนย์การเรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพสินค้าการเกษตรลงพื้นที่รับบริการขึ้นทะเบียนเกษตรกรและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรประจำปี25-65 ร่วมต้อนรับคณะกรรมการประกวดศูนย์จัดการดินปุ๋ยดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี2565ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนเกษตรกร,ร,กรผู้เลี้ยงพึ่งชนะโรงของนายสหัสรายรายโซ่โลงพื้นที่เยี่ยมสวนทุเรียนพื้นเมืองอำเภอเกาะลันตา เยี่ยมเยียนแปลงเกษตรสมาร์ทฟาร์มเมอร์ต้นแบบอำเภอกาะลันตาสาขาพืชผักของนาธเนตปราเภศรับมอบปัจจัยการผลิตโครงการส่งเสริมการผลิตสินค้าเกษตรทางเลือกแก่ผู้ปลูกปาล์มน้ำมันและยางพารากิจกรรมส่งเสริมปลูกพืชสมุนไพรพืชกระท่อมรับมอบปัจจัยการผลิตโครงการส่งเสริมการผลิตสินค้าเกษตรทางเลือกแก่ผู้ปลูกปาล์มน้ำมันและยางพารากิจกรรมส่งเสริมการปลูกไผ่